สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ครับเรามาดูข้อสอบข้อที่18นะครับข้อสอบข้อที่18นะครับเป็นข้อสอบที่เกี่ยวกับระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะครับข้อนี้ก็เป็นข้อสอบที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่งนะครับเรามาดูกันเลยโจทย์มีอยู่ว่านะครับ โจทย์กำหนดให้ x และ y สอดคล้องกับระบบสมการ 2x ลบ y เท่ากับ3และ x เท่ากับ5บวก y ส่วน2นะครับและโจทย์ก็มีตัวเลือกมาให้ซึ่งในข้อนี้ถ้าเราสังเกตได้ดีโจทย์ไม่ต้องการถามว่า x และ y เป็นเท่าไหร่แต่โจทย์อยากให้เราได้ตรวจสอบถึงความสัมพันธ์ของระบบสมการ ของสมการสองสมการนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เราก็มาเขียนแสดงวิธีคิดกันก่อนนะครับอันดับแรกครับให้ 2x ลบ y เท่ากับ3นั้นเป็นสมการที่1และก็ให้ x เท่ากับ5บวก y ส่วน2เป็นสมการที่2นักเรียนก็คงจะเคยเรียน การแก้ระบบอสมการ2ตัวแปรกันมาหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรให้เท่ากันนะครับหรือการแทนตัวแปร1ในสมการอีกสมการหนึ่งอย่างข้อนี้ เราก็ ใช้การแทนค่าก็คือโจทย์ในระบบสมการตัวสมการที่2บอกว่า x เท่ากับ5บวก y ส่วน2ครูก็เลยนำตัวนี้เข้าไปแทนในสมการที่1เลยเพราะฉะนั้นครูแทนนะครับ x นะครับ จากสมการที่2ในสมการที่1นะครับครูก็จะได้ว่า2นะครับ วงเล็บนี่คือตัวที่ครูแทนเข้าไปนะครับ5บวก y ส่วน2นะครับแล้วก็ลบ y เท่ากับ3นะครับเมื่อแทนเข้าไปก็แก้สมการธรรมดาก็จะกลายเป็น10นะครับบวกกับ 2y นะครับ ลบกับ ตรงนี้ส่วน2ด้วยนะครับแล้วก็ลบ y เท่ากับ3ตรงนี้ตัดทอนได้นะครับตัดทอนได้ ก็จะ หมดไปเลย y ลบ y ก็จะหมดไปอีกนะครับก็จะเหลือ10เท่ากับ3ซึ่งถ้าเราดูแล้วจากระบบสมการนี้10เท่ากับ3เป็นไปไม่ได้นะครับเป็นเท็จเพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจสอบ อย่างนี้แล้วเราก็จะพบว่าระบบสมการนี้ไม่มีคำตอบครับ